นโมมิพุทธเตจะสารตานตยธรรมมิกาเตจะปสิทธิปสิทธิวานารายารมิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกะคัมภีรักกาสมมุทาผู้ตุงขังข้า าสารัมภาใจยาปาศีตีปาวันตูเตจยาใจยทอรณนีทอรานีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใจยาคคคลละตนละนิใสนิไรใสเสนนาเมรุราชพนนราดีใจยาใจยาคำพี